เรียนรู้เนี่ยมันคือหัวใจหลักของการสร้างธุรกิจเอ็มสตาร์คือหัวใจหลักของการสร้างความสำเร็จจริงๆนะครับวันนี้แต่สิ่งหนึ่งเราจะเห็นได้ว่ามันไม่ใช่ลำพังคนที่ มีปัญหาสุขภาพไม่ใช่ลำพังคนที่ มองหาบางสิ่งบางอย่างทำแต่ธุรกิจเอ็มสตาร์เนี่ยมันคือธุรกิจแห่งการแบ่งปันจริงๆนะครับถ้าเรามองเห็นเริ่มต้นธุรกิจเอ็มสตาร์ด้วยความคิดความเข้าใจที่ถูกต้องเริ่มต้นธุรกิจเอ็มสตาร์ด้วยความที่ว่าเราเชื่อว่าธุรกิจเอ็มสตาร์เนี่ยเป็นธุรกิจแห่งการให้นะครับ ยังไงก็แล้วแต่นะครับในธุรกิจเอ็มสตาร์เนี่ย มันเป็นธุรกิจแห่งการสะสมคำว่าคำขอบคุณ คนหนึ่งที่พาตัวเองเข้ามาอยู่ในธุรกิจเอ็มสตาร์จนถึงทุกวันเนี่ยแล้วรู้เลยว่า ท่านเป็นคนหนึ่ง ที่จะเป็นผู้นำทัพอันยิ่งใหญ่ นะครับของธุรกิจเอ็มสตาร์ในภาคเหนือตอนล่างได้อย่างแน่นอนนะครับซึ่งตรงนี้เราจะถือโอกาสมารับฟังประสบการณ์การแบ่งปันนะ จาก รองคณบดีคณะเกษตรศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์นะครับอาจารย์วรรณกนกเขื่อนสูตรคือวรรณกนกเขื่อนสุขขอเสียงปรบมือด้วยครับ เชิญครับ
ขอบคุณพิธีกรที่ยิ่งใหญ่ค่ะ ที่ บอกว่า
พิธีกรที่ยิ่งใหญ่และตัวใหญ่ด้วย
ที่ยิ่งใหญ่
หัวใจใหญ่ด้วย
<laughs> หัวใจอยู่ด้วย <laughs> ใหญ่ทุกอย่างค่ะ ค่ะ ก็ขอแนะนำตัวอย่างเป็นทางการนะคะอาจารย์ฟุ้งวรรณกนกเขื่อนสุขค่ะ ขอบคุณรหัสหลักด้วยนะคะ ป๋าววรเขื่อนสุขค่ะตอนนี้อยู่ที่แพร่นะคะ อาจารย์ฟุ้งอยู่ที่อุตรดิตถ์ค่ะ ขอบคุณผู้เปิดโอกาส อันยิ่งใหญ่ที่เข้าสู่ธุรกิจเอ็มสตาร์เจพนิตาแล้วก็เฮียสมชายค่ะ ก่อนอื่นต้องบอกว่าอาจารย์ฟุ้ง ปัจจุบันนะคะ มีเวลาที่จะ ทำงานเนี่ยงานหลวงนี่ 99% งานเอ็มสตาร์ 100% ค่ะ ทำไมต้องพูดแบบนี้นะคะเพราะว่าโดยส่วนตัวรับผิดชอบทั้งงานสอน งานบริหารงานบริการวิชาการ งานเขาเรียกว่าทั้งใช้ ความคิดสมองงาน ทุกสิ่งอย่างที่คณะเกษตรรับมาอาจารย์ฟุ้งก็มีส่วนร่วม 99% อีก 1% คือชีวิตส่วนตัว นะคะ อันนี้บอกกันไว้ก่อนว่าหน้าที่ณปัจจุบันเป็นแบบนั้นจริงๆแต่เดิมกำลังเล่าให้ฟังว่า ไม่ได้คิดหรอกค่ะว่างานจะล้นมือตารางชีวิตเต็ม31วันทั้งวันเสาร์อาทิตย์ ด้วยภารกิจ ของปัจจุบันที่ เป็นคำว่าอาจารย์เนี่ย เมื่อก่อนเคยคิดว่าแค่สอนหนังสือก็คือจบ อดีตเป็นอย่างนั้นจริงๆค่ะ แต่ปัจจุบันไม่ได้เป็นอย่างนั้น ปัจจุบันไม่ได้เป็นแบบนั้น ปัจจุบันเขาต้องเปลี่ยนบทบาทของอาจารย์ไปทำหน้าที่นอกมหาวิทยาลัยด้วยสาเหตุคือ เรามีองค์ความรู้ที่จะไป บริการวิชาการให้กับ กลุ่ม ที่ต้องการองค์ความรู้จากเราอาจารย์ฟุ้งสอนทางด้านวิทยาศาสตร์การอาหารเกษตรก็ได้วิทยาศาสตร์อาหารก็ได้ ดังนั้นพอชุมชนมีปัญหาปุ๊บ ก็ไม่พ้นเรา อันนี้คือจุดกำเนิดณปัจจุบันที่รับผิดชอบอยู่ณปัจจุบัน เท้าความไปถึงว่า ทำไม อาจารย์ฟุ้งเข้าธุรกิจเอ็มตา ด้วยสาเหตุ ที่ทุกคนก็ทราบเนาะว่า รายได้คือสิ่งที่เราจะต้อง เอามาใช้ชีวิต ทุกคนก็ จำเป็นต้องมีรายได้ แต่เงินเดือนอาจารย์ เพียงแค่มีเงินเดือนอย่างเดียว มันคงไม่เพียงพอกับค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นอยู่กับครอบครัวเรา ซึ่งครอบครัวเราก็ไม่ได้มีต้นทุนชีวิตสูงมากสักเท่าไหร่ โดยเฉพาะตัวของอาจารย์ฟุ้งเองก็ไม่ได้มีทรัพย์สินอะไรนอกจาก1สมอง2มือกับน้อง3คนกับหลานอีก7คนที่ พยายามจะเปลี่ยนชีวิตมาตั้งแต่ ทำงานตั้งแต่เด็กจนถึงโต จนถึงทำงานในโรงงาน ดังนั้นอาจารย์ฟุ้งจะไม่ยอมเอาเวลา ทั้งหมดทั้งมวลที่มีอยู่ เอาไปทำสิ่งที่มันไม่เกิดประโยชน์กับตัวเอง ตลอดระยะเวลาที่อยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิตก็เลยนึกถึงขึ้นได้ตอนที่ทำงานอยู่ในโรงงาน ตอนนั้นนี่อยากเปลี่ยนชีวิตมาก อยากเปลี่ยนอยากทำงานที่มันไม่ต้องเอาชีวิตทั้งชีวิตไปก็คือเข้าทำงานตีสองออกตีสองเข้าอีกทีก็ตีสี่เวียนอยู่เงี้ย365วันค่าตอบแทนสูงมาก แต่เราไม่รู้หรอกว่าสิ่งนั้นคือเขาเอาสภาพสังขารเราไปนี่เยอะมาก พอ ตอนนั้นนี่คิดอยู่อย่างหนึ่งก็คือ อยากเปลี่ยนแปลงชีวิต แต่การเปลี่ยนแปลงชีวิตตรงนั้นเราจะต้องทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง เพื่อทำให้ตัวเองจะต้องย้ายจากจุดนั้นก็คือต้องมีการสอบแข่งขันเข้ารับราชการ อาจารย์ฟุ้งใช้เวลาตอนนั้นทำงานอยู่ในโรงงานไม่มีเวลาอ่านหนังสือ แต่ใช้กระบวนการตรงนั้น ใช้เวลาตรงนั้นอย่างมีค่ามาก ยืนคุมพนักงานต้องเอา กระดาษที่ตัวเองจดไว้ตอนที่นั่งเซ็นแฟ้มใส่ไปในกระเป๋าเสื้อแล้วก็ยืนอ่าน เสียงกระป๋องเสียงดังก็ต้องใช้สมาธิอ่านหนังสือเพื่อที่จะเตรียมตัวตัวเองไปสอบ อาจารย์ฟุ้งใช้เวลาในการสอบเนี่ย4 ครั้งถึงสอบรับราชการได้ นึกถึงตัวเองว่าตอนนั้นนี่คือตอนที่เปลี่ยนชีวิตตรงนั้นมันต้องใช้ ทุ่มเทถึงมีเวลาอันน้อยนิดทุ่มเทมากๆกับการอ่านหนังสือเพื่อที่จะไปสอบ ทั้งวิชาทั้งคณิตศาสตร์ภาษาไทยทั้ง ความรู้ทั่วไปความรู้เฉพาะด้าน ดังนั้นณเวลานี้ใช้เวลาเตรียมตัวก็เวลาเราไม่มีเวลาที่จะต้องไปนั่งอ่านหนังสือกินข้าวชิวๆไม่ เข้าตี 4ออกตี 2มันแทบจะไม่มีเวลาแต่เราจะใช้เวลาทุกๆในชั่วโมงตรงนั้นเนี่ยเตรียมตัวเองเพื่อที่จะ เตรียมตัวเพื่อจะไปสอบแข่งขัน ดังนั้นมันทำให้อาจารย์ฟุ้งคิดขึ้นได้ว่าตอนณเวลานี้ ตัวเองมีทั้งงานสอนบริหารบริการวิชาการวันนี้เอา ซาวเบ้าเสียบหูตั้งแต่ 8:30 นเลยนะคะ ประเมินคุณภาพคณะตั้งแต่ 8:30 นถึง 4 โมงเย็น แต่รู้สึกอะไรกับ หรือคิดอะไรกับตรงนี้ ด้วยเหตุเพราะว่าอาจารย์ฟุ้งเข้าสู่ธุรกิจเอ็มตา ต้องขอบคุณสินค้าดีๆ ที่อาจารย์ฟุ้งได้รับจากเอ็มตา ทำให้อาจารย์ฟุ้งมีสุขภาพที่ดีขึ้น จากที่ ครอบครัวต้องใช้คำว่าครอบครัวเนี่ยนะคะ มีสังขารที่ค่อนข้างที่จะต้นทุนชีวิตค่อนข้าง ไม่ค่อยที่จะสุขภาพที่แข็งแรงเริ่มต้นจากตัวเองเนี่ยก่อนที่เข้าสู่ธุรกิจเอ็มตา เส้นเลือด หัวใจตีบ3เส้นคอเลสเตอรอล400ความดัน200ปวดท้องประจำเดือนเนื่องจากผ่าเท้าลูกออกไมเกรนนะคะ แล้วก็ ภูมิแพ้ เลือดน้ำในหูไม่เท่ากันซึ่งแค่ 3-4 โรคนี้นะถ้าสมมตินับก็จะตายไปก่อนแล้วค่ะ แต่ต้องขอบคุณผลิตภัณฑ์ จากไวท์สตาร์อาจารย์ฟุ้งมั่นใจในสินค้าของเอ็มสตาร์โดยกลุ่มไวท์สตาร์เนี่ยไม่ว่าจะโอลิโกมันติโปรน้ำมันรำข้าว ทุกวันนี้สินค้าเอ็มสตาร์คือดูแลชีวิตอาจารย์ฟุ้งจริงๆอันนี้คือตัวเอง พอมาถึงปุ๊บเนี่ยถามว่าทำไมต้องมั่นใจกับสินค้าเอ็มสตาร์ตอนแรกๆถามมั่นใจไหมไม่ได้มั่นใจอะไรเลยแต่ ระยะด้วยความมั่นใจว่าสินค้าเขาปลอดภัยเนื่องจาก ตัวน้ำมันรำข้าว คำว่า not detect นั่นซึ่งหมายความว่ามันตรงกับจริตที่จบวิทยาศาสตร์การอาหารมาว่า not detect แสดงว่าสารปนเปื้อนไม่มีแสดงว่ามันปลอดภัยสุดยอดถึงตัดสินใจที่จะใช้สินค้าตัวนั้นมาตั้งแต่เริ่มต้น พอเรามั่นใจให้กับตัวเองปุ๊บเนี่ยเอาตัวเองเป็น เอาตัวเองเป็นเขาเรียกว่าตัวทดสอบก่อน พอมั่นใจปุ๊บลูกซึ่งอายุ7 ขวบ8 ขวบเนี่ยเป็นไทรอยด์ซึ่งคอก็จะ พองออกพองออก ดังนั้นด้วยความที่บอก1จุดของน้ำมันรำข้าวบอกว่าปรับฮอร์โมนอาจารย์ฟุ้งก็ให้ลูกชายทาน ด้วยความวิตกจริตว่ากลัวว่าลูกชายอ่ะจะ ต้องไปผ่าตัดตอนที่เขาจบป.6 แต่เชื่อไหมคะท่านอันนี้บอกตรงด้วยความเชื่อฝังใจแล้วก็ทำให้เราอ่ะ เขาเรียกปักหมุดอยู่กับเอมซานี่คืออีกหนึ่งสาเหตุที่ลูกชายอาจารย์ฟุ้งณปัจจุบันเรียนอยู่แม่โจ้ปี 3คอที่จะต้องผ่าเขาเรียกได้มรดกทางคุณย่ามาเนี่ยไม่ได้ผ่าตัดไทรอยด์นี่คือสุดยอดละอันนี้อันดับหนึ่งเลยที่แค่มั่นใจทุกวันนี้ลูกชายก็ยังใช้ผลิตภัณฑ์ไวทอลสตาร์อย่างต่อเนื่องนะไม่ว่าจะเป็นโอลิโกมัลติโปดูแล ลูกชายอาจารย์ฟุ้งไม่เคยเข้าโรงพยาบาลเลยนะคะตั้งแต่ไหนแต่ไรมาไม่เคยเข้าโรงพยาบาลเลยนะมีอยู่ครั้งเดียวที่เป็นไข้เลือดออกอาจารย์ฟุ้งอัดมัลติโปไป3 วันนี้คือจบเลยค่ะ จับจบเลยว่า คือผลเลือดดีขึ้นนะคะ อันนี้ทำให้เราเกิดความเชื่อแม้กระทั่งคุณสามีเองที่นั่งอยู่ตรงนี้ ตอนหน้าเวลานี้อายุย่างเข้า68แล้วก็ใช้ผลิตภัณฑ์ ไวทอลสตาร์ดูแลชีวิต จากที่เมื่อก่อนก็คือเขาเรียกว่าผู้สูงวัย มีพุงนะต้องใช้มีพุง แต่ทุกวันนี้คือผู้สูงวัยที่มีสุขภาพแข็งแรงยังแถมดูแลคุณแม่ด้วยไวทอลสตาร์อายุ90อีกดังนั้นถามว่าความเชื่อตรงนี้อาจารย์ฟุ้งถอนไม่ขึ้นแล้วอะ ถอนไม่ขึ้นดังนั้นถามว่าความเชื่อตรงนี้ทำให้อาจารย์ฟุ้งจัดเวลาอย่างไร กับ สิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ได้ผลตอบแทนว่าเฮ้ยเราใช้สินค้าอย่างมั่นใจเราได้อะไรจาก เอ็มตามาไม่กระทั่งความเชื่อสินค้าความเชื่อ บริษัทความเชื่อ การเรียนรู้ที่คุณหมอมอบให้ความเชื่อในทีมความเชื่อในโค้ชทุกวันนี้มันมีอยู่หมดแล้ว กับเวลาซึ่งบีบกับตัวเองมาไม่ว่างานสอนงานบริการงานทุกสิ่งอย่างแต่ทำไมหัวใจอาจารย์ฟุ้งอยู่กับเอ็มซา 100% ความเชื่อในทีมแล้วคนที่ตามอาจารย์ฟุ้งมาอีกอาจารย์ฟุ้งจะปล่อยให้เขา เรียกว่าภาษาบ้านๆเราเค้งเต้งได้ยังไงในเมื่อเราเป็นคนชวนเขามาเรารู้ว่าเอ็มตาให้ได้ เราจะต้องจัดสรรเวลายังไงเพื่อให้ทีมงาน เขาเรียกว่าอย่างน้อยสุดอะเรามีทีมทีมมีเราไปต่อได้ด้วย พลังทีมอาจารย์ฟุ้งก็ต้องถึงเหนื่อยไหมมีความสุขไหมอาจารย์ฟุ้งบอก เจ้อยู่เสมอถึงแม้ว่าอาจารย์ฟุ้งเหนื่อยไหม มันเหนื่อยแบบมีความสุขอะค่ะ กับเอ็มตานะคะแต่ตรงกันข้ามอาจารย์ฟุ้งทำงานที่รับผิดชอบอาจารย์ฟุ้งใช้สินค้าของเอ็มตาดูแลชีวิตเฮ้ยมันมีความสุขไปพร้อมๆกันมันทำให้เวลาที่อาจารย์ฟุ้งมีอยู่เนี่ยนะคะประชุมอยู่แต่เชื่อไหมคะอาจารย์ฟุ้งตามออเดอร์ได้ ตามทีมงานได้คุยกับทีมงานได้จากการที่เราใช้ ออนไลน์เป็นตัวตาม เราฟังหูเขาแต่เราใช้ไลน์คุยกับ upline ปรึกษา upline ใช้ไลน์คุยกับทีมงาน ดังนั้นเวลาที่มันมีอยู่ณปัจจุบันใครจะบอกว่าไม่มีเวลาไม่มีเวลาแต่ขอให้มีใจเถอะค่ะมันจะมีเวลามาเอง อาจารย์ฟุ้งจะไม่เอาเวลาที่เหลืออยู่อันน้อยนิดนะทั้งว่าอันน้อยนิดเนี่ยเอาไปล้อเล่นกับอย่างอื่นเด็ดขาดดังนั้นเพราะทุกวันนี้หัวใจของอาจารย์ฟุ้ง มีเอมตา แล้วก็มีทีมงานมีครอบครัวมี ทำให้เรา เรียกว่าจัดสรรเวลาอย่างมีความสุขอย่างถ้าทุกวันนี้ถ้าเป็นคนอื่นเขาคงไปนอนเล่นดูทีวีแต่เราทำไมต้องมานั่งทำแบบนี้เรารู้ว่าผลลัพธ์ ที่ เฮียสมชาย กลั่นกรอง จากประสบการณ์เซตคำว่า at 10มาให้เราเนี่ย มันบอกตรงๆเลยว่าอาจารย์พุ่มบอก at 10ตัวนี้มันทำให้ ผลลัพธ์ที่เอ็มตาเขาเตรียมให้เราอ่ะมันค่อนข้างที่จะ มันเป็นเขาเรียกว่ากำลังใจอย่างใหญ่หลวงอ่ะพอเราสร้าง ทีมงานที่เราอยู่กับเราเขา ก็เปลี่ยนแปลงชีวิตกับตรงนี้ได้อ่ะ มันทำให้อาจารย์ฟุ้งมีความรู้สึกมีกำลังใจที่จะไปต่อมีกำลังใจที่จะทำเหนื่อยไหมไม่รู้สึกเหนื่อยท้อไหมไม่รู้สึกท้อรู้สึกมีกำลังใจด้วยซ้ำจาก upline จากทีมงานจากครอบครัวเอ็มตา มันทำให้ทุกวันนี้อาจารย์ฟุ้งตัดสินใจเด็ดขาดแล้วค่ะว่า สู้ถึงแม้ว่าจะมีเวลา อันน้อยนิดแต่ อาจารย์ฟุ้งเชื่อมั่นว่าเวลาของอาจารย์ฟุ้งมีให้เอ็มตา 100% ดังนั้นเลย เดือนนี้ อาจารย์ฟุ้งจะพาทีมงานไปประสบผลสำเร็จแล้วจะไป แต่งตัวสวยๆ ในงาน 15 ปีของ เอ็มตาในเดือนธันวานี้แน่นอนอย่างน้อยเนี่ย1รถตู้ แน่นอน